お前は俺の技を二度も見切った。それが問題だ。戦わざるを得ない状況にしてやる。ヒーローサイタマ。
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมหมูนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำเจ้าตัวเอฟเฟกต์ไซตามะนะครับ ที่ผมลงไว้ใน TikTok นะครับ ก็มีคน request เข้ามาเยอะมากเลยครับว่าพี่สอนผมทำหน่อย เนี่ยครับ คอมเมนต์ตุบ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 โคตรเยอะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปสอนให้นะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันก่อนเนาะว่ามันถ่ายทำกันยังไงนะครับ โอเค let's go อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับ ก็จะเป็นการตั้งกล้องทิ้งไว้ให้นิ่งนะครับ ไม่ให้กล้องมันขยับนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตัดง่ายๆนะครับผม โอเค ก็กระโดดไปมาแบบนี้เลยนะครับ อัดยาวๆครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้เก้าอี้ในการช่วยให้กระโดดสูงนะครับ อ่า แล้วก็เอาไปเก็บ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการหา background ก่อนนะครับ ก็จะเป็นฉากที่ไม่มีตัวผมอะอยู่ในกล้องนะครับ โอเค ก็จะเป็นฉากนี้นะครับ ผมก็จะทำการ Copy ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ ปั๊บ ทีนี้ layer ด้านล่างนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อมันเป็น background แล้วกัน โอเค background จากนั้นให้เราคลิกขวานะครับ ที่ layer back นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ time แล้วก็ freeze frame นะครับ เราจะทำการ freeze มันไว้นะครับ ให้ภาพมันไม่ขยับ เนี่ยครับ อ่า มันไม่ขยับแล้ว ต่อไป step ต่อไปนะครับ เราก็จะไปหาฉากที่เราจะใส่เอฟเฟกต์กันนะครับ ผมจะเอาฉากนี้แล้วกัน ฉากตรงนี้ครับ ที่มันกระโดด ฟ้าบ อ่า ผมจะเอาฉากนี้ ฉากกระโดด ผมก็จะทำการตัด layer นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะเอาช่วงประมาณไหนในฉากกระโดดนะครับ ผมจะเอาตอนที่ อ่า ตั้งแต่ตรงไหนเดียว อ่ะ ตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน ก่อนเท้าลงพื้นเนาะ อ่ะ ผมก็จะตัด layer เลย โดยการกด Alternate บอใบไม้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการตัด อ่า ส่วนด้านหน้านะครับ มันก็จะโบกไปแบบนี้นะครับ อ่า ผมก็จะเลือก อ่า แล้วก็จะสิ้นสุดอยู่ที่ช่วงไหนดี ก็ โอเค ช่วงนี้แล้วกัน อ่า ผมก็จะทำการตัด layer ด้านหลังนะครับ แต่เราจะไม่ตัดให้มันแบบตัดทิ้งนะครับ เราจะทำการกด Shift Control D นะครับ มันจะเป็นการตัดแล้วก็ Copy Layer ไว้ด้านบนนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราจะทำในส่วนของตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะขยับไอ้ layer เนี่ยไปไกลๆก่อนเนาะ อ่า อันนี้คือฉากแรกนะครับที่เราจะทำกันนะครับ อ่า ผมก็เปลี่ยนสีไปก่อนกันงงเนาะโอเคประมาณนี้ก็ ง่ายๆเลยเราก็หาฉากที่เราต้องการก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาใส่เอฟเฟกต์ชวิงที่หลังอ่าประมาณนี้โอเคเมื่อเราเลือกฉากเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็จะได้มาสองฉากนะครับอันนี้จะทำให้ดูสองฉากนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นฉากที่หนึ่งแล้วก็ฉากที่สองเนาะอ่า ก็จะได้ฉากที่หนึ่งแล้วก็ฉากที่สองฉากที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ครับ กระโดดลงมาอ่าฉากที่สองก็จะสไลด์เข้ามาอย่างนี้อ่าให้เรามาดูที่ฉากแรกนะครับอ่าฉากแรกคือจุดประสงค์ของเราจะทำก็คือว่าตัวเราตัวละครเนี่ยจะกระโดดมาจากบนฟ้าเนาะอ่า พอกระโดดลงมาปุ๊บจากบนฟ้าอ่าแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนฟ้าเหมือนเดิมอ่าอันนี้คือฉากแรกที่เราจะทำกัน ส่วนฉากที่สองก็คือ ตอนนี้มันสไลด์มาใช่ไหมก็คือมันจะพุ่งมาจากด้านซ้ายไปทางด้านขวา แบบเนี้ยพุ่งมาเฝ้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็พอพุ่งมาปุ๊บแล้วก็พุ่งออกจากเฟรมไปอ่าประมาณนี้ทีนี้มาดูในส่วนของฉากแรกก่อน เราจะทำการสร้างเอฟเฟกต์ก็คือชวิงเข้ามาแล้วก็ชวิงออกไปเนาะชวิงเข้ามาก็คือชวิงมาจากด้านบนเนาะพุ่งพุ่งลงมาจากด้านบนอ่า ก็ทำการหาช็อตเนาะก็อ่าช่วงไหนดีก่อนเท้าแตะพื้นแล้วกันอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวขอยืดมาก่อนอ่าขอยืดไปก่อน ก่อนเท้าแตะพื้น อ่าช่วงนี้แล้วกันอ่า อันนี้จะเป็นช็อตที่กล้องสามารถจับการเคลื่อนไหวของเราได้โอเคเนาะผมก็จะทำการกด Shift Ctrl D เพื่อเป็นการ Copy Layer ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตัดไปด้วยเนาะอ่า กล้องจับการเคลื่อนไหวได้ในช่วงนี้ เออ อ่ะพอเหมือนจะทำท่าจะกระโดดละจะยืนละก็ให้พุ่งไปข้างบนเลยก็ประมาณนี้ โอเคมันก็จะมีสามส่วนนะครับก็จะมีส่วนของ layer ชวิงเข้ามา แล้วก็ layer ที่กล้องจับการเคลื่อนไหวของเราได้อ่าแล้วก็ layer ชวิงออกไปโอเคเนาะก็จะเป็น in แล้วก็กลางแล้วก็ out โอเคนะครับ อ่าทีนี้ให้มาดูในส่วนของ in นะครับอ่าเปลี่ยนชื่อเป็น in ก่อนก็ได้จะได้ไม่งงอ่า in อันนี้เป็น out โอเค in นะครับ in ก็คือชวิงเข้ามาเนาะเราจะทำให้ระยะเวลาของฉาก in เนี่ยให้เอาสักหกเฟรมก็ได้อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคแล้วก็ยืดมานะครับแบบนี้เพื่อที่จะให้ layer in เนี่ยมันมีระยะเวลาประมาณหกเฟรมเนาะในการแอนิเมชัน โอเคนะครับอ่ะหกเฟรมเราก็ทำในส่วนของ out ด้วยนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคแล้วก็ยืดไปประมาณนี้ อ่าทีนี้กลับมาที่ layer in นะครับเราจะทำการ masking ก่อนนะครับก็คือเราจะ die cut ตัวเราออกมาเปล่าๆนะครับ
อ่า masking เลยปึ๊บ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  โอเค
ก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้ลองเปิดตาดูครับอ่าปิดตาดูทีละส่วนพูดผิดนะครับอ่าทีนี้ก็ปรับ feather มาหน่อยให้มันฟุ้งๆอ่าประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเคหรือจะปรับอันนี้ให้บีบเข้ามาหน่อยก็ได้ อ่าประมาณนี้ ทีนี้ก็ ลองดูนะครับว่าตัวเราอ่ะ มัน มันออกนอกเจ้าตัว masking ของเราไหมอ่ะก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ เลยไม่ต้องตั้ง keyframe ในส่วนของ mask ก็ได้อ่ะทีนี้ก็ตั้ง keyframe ครับในส่วนของ position ก็คือเราจะทำให้ตัวเราอ่ะจากข้างบนพุ่งลงมา ลงข้างล่างเนาะอ่ะเราทำการตั้ง keyframe ในส่วนของ position นะครับตัวนี้ เราก็ตั้ง keyframe เลยปึ๊บ อ่ะตั้ง keyframe แล้ว ทีนี้ก็ดึงมันขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ปั๊บโอเค พอดึงเสร็จแล้วใช่ไหมเราลอง play ดูครับ อ่ามันก็จะเหมือนตกลงมา ฟึบ โอเคทีนี้ปรับอ่า opacity หน่อยให้มันบางๆหน่อยก็ได้เพราะว่ามันเป็นความเร็วเนาะอ่าประมาณนี้แปดสิบก็ได้อ่ะ ฟึบอ่าทีนี้มันเหมือนตกลงมาแล้วแต่ทีนี้มันยังดูไม่ไม่ค่อยโอเคเนาะให้เราใส่ motion blur เข้าไปด้วยครับโดยการกดตรงนี้อ่า motion blur แล้วก็ blur มันครับปั๊บโอเคก็จะประมาณนี้ ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเคใช้ได้ครับ หรือว่าต่อไปนะครับให้เราใส่เอฟเฟกต์นี้เข้ามานะครับก็คือ Blur and Sharpen นะครับกดเลยครับแล้วก็เลือกเป็น Directional Blur นะครับแล้วก็ลากมาที่ Layer In นะครับปั๊บทีนี้เราก็ปรับ ความเบลอนะครับให้มันแรงๆหน่อยเอาสักสองร้อยก็ได้อ่ะ ทีนี้ให้เราปรับ ทิศทางการเบลอนะครับอ่าเราจะเอาประมาณนี้ โอเคทีนี้ก็ตั้ง keyframe ในส่วนของเบลอนะครับก็คือตอนเนี้ยมันพุ่งมาใช่ไหมมันต้องเบลอใช่ไหมอ่าทีนี้ พอมันมาถึงจุดที่มันเบรกแล้วอ่ะอ่าก็คือจุดนี้มันต้องหายเบลอใช่ไหมอ่าเราก็จะประมาณนี้โอเค ฟึบ ฟึบ หรือจะใส่เบลอเข้ามาอีกหน่อยก็ได้ถ้ามันดูแบบมันไวไปเอ้ยมันช้าไปเนาะ ประมาณนี้ ฟึบโอเคใช้ได้ครับจากนั้น น่าจะ perfect แล้วในส่วนของ in จากนั้นเราก็ทำในส่วนของ out นะครับ โอเคแล้วก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็ masking เลย อุ้ยกดผิดต้องกดให้โดน layer นะครับ โอเคแล้วก็ปรับ feather มัน แปดสิบก็แล้วกันอ่ะแล้วก็ปรับ opacity สักแปดสิบ โอเค จากนั้นก็ตั้ง keyframe position เราจะทำให้มันพุ่งไปข้างบนนะครับ ฟึบโอเค ก็ประมาณนี้พุ่งไปข้างบน อ่ะ ลองดูครับ ฟึบอ่ะทีนี้ก็ใส่ motion blur ไปด้วย โอเค แล้วก็ใส่ directional blur เข้าไปปั๊บ แล้วก็ปรับความเบลอเลย โอเค แล้วก็ปรับสัก สองร้อย ตั้ง keyframe ด้วยครับ ตอนแรกสตาร์ทเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็พอถึงช่วงเวลานี้ผมก็ปรับเป็นสองร้อยเลย อ่ะ ปรับทิศทางด้วยให้มันดูโอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้มันยังดูเหมือนเป็นก้อนกลมๆเนาะเวลามันพุ่งขึ้นไป <laughs> ให้เราปรับในส่วนของสเกลนะครับ เราก็ตั้ง keyframe เลยปั๊บ เอาตรงนี้ออกด้วยนะครับ อ่า เราก็สามารถปรับได้ บีบๆมันหน่อย อ่ะ แล้วก็ให้มันยาวๆแบบนี้ โอเค ก็จะได้แบบนี้ ฟุบ อืม โอเค ใช้ได้ครับ ลอง play แต่แรก โอเค ตอนแรกมันอาจจะดูแบบใหญ่ๆเนาะ เราก็สามารถปรับสเกลได้เหมือนกัน โอเคนะครับ อ่า เราก็ปรับสเกลได้ ผมก็จะปรับสเกล เดี๋ยวแก้ไขฉาก in ก่อนครับ อ่ะ ปรับสเกลปั๊บ ตอนนี้มันต้องแบนๆเนาะ ยาวๆแบนๆ โอเค โอเค ฟึบ อ่า ใช้ได้ครับ สวยงาม อ่า ทีนี้ก็ฉากนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยครับ หลักการคล้ายกันก็คือสไลด์มาจากด้านซ้ายไปขวาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช็อตที่กล้องจับความเร็วทันนะครับ ผมก็จะ Shift Control D เลยปั๊บ โอเค แล้วก็พอถึงจังหวะนี้ปึ๊บ โอเค พอถึงจังหวะนี้ปุ๊บ ตัวผมก็จะสไลด์ออกไปละ ผมก็จะทำการกด Shift Control D ปั๊บ โอเค ทำเหมือนเดิมครับ ผมก็จะนับถอยหลังไปหกเฟรม เราจะสร้างฉากเอฟเฟกต์จะวิ่งเข้ามานะครับ ถอยหลังไปหกเฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี้ก็ดึงเข้า ดึงเข้ามานะครับ อ่า แบบนี้ ทำเหมือนกัน ฉากเอาก็ทำเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค พอดีเป๊ะ เราก็ทำการ masking ปรับ opacity เอ้ย ปรับ feather มัน อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ปรับ opacity สัก แปดสิบ แล้วก็ตั้ง keyframe ในส่วนของ position นะครับ อ่า เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค ช็อตนี้ปุ๊บ ก็ดึงมันออกไปแบบนี้ อ่า แล้วก็ใส่ motion blur เข้าไป ฟึบ อ่า มันก็จะเหมือนสไลด์เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นใส่ directional blur เข้าไป โอเค แล้วก็ดูใส่ความแรงให้กับมัน อ่า สัก สองร้อย โอเค แล้วก็ตั้ง keyframe ปั๊บ พอถึงจุดนี้ก็จะให้เหลือศูนย์ อ่า โอเคครับ อันนี้เหมือนตัวมันหายไปเนาะ เราก็ปรับ อ่า ในส่วนของ masking ก็ได้ เราต้องตั้ง keyframe เนาะ อ่า ปึ๊บ ก็ มันกินมือของเราไปใช่ไหมอ่ามันไม่เห็นมือ มันอาจจะแบบฟุ้งขาวๆไปเลยเพราะว่าเราปรับ feather มันเยอะไป งั้นเราต้องลด feather มันลงเอาสักสี่สิบอ่าประมาณนี้ โอเค ฟึบอ่า ต้องใส่ blur เข้ามาด้วย ช่วง blur ต้องบีบช่วง blur เข้ามากดตัว U นะครับดู keyframe ทั้งหมดอ่า สงสัยต้องบีบไอ้ฉาก blur เข้ามาประมาณนี้ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ ฟึบอ่าใช้ได้ ต่อไปฉาก out ทำเหมือนกัน ก็ตั้งไอ้ก็ masking เลย โอเคปรับ opacity สักสี่สิบ ถ้ามันขาวไปก็ลดไอ้เอ้ยไม่ใช่ opacity mask feather พูดผิดอ่ะถ้ามันขาวไปก็ปรับให้มันลดลงมาเนาะอ่ะเพราะว่ามันฟุ้งไปไงมันเลยขาว โอเคนะครับจากนั้นก็ดูว่ามัน กินขอบไหมอ่าถ้ามันกินขอบก็ปรับในส่วนของ mask นะครับปรับ keyframe นะครับอ่า mask path นะครับตั้ง keyframe เลย โอเคถ้ามันกินขอบก็ดึงมันขึ้นไปแบบนี้โอเค อ่า ใช้ได้ครับจากนั้นก็ตั้ง keyframe ในส่วนของ position ครับเราจะให้มันพุ่งไปทางด้านขวานะครับ ปั๊บแล้วก็ดึงมันไปเลย fail แบบนี้โอเค ฟึบ ใส่ motion blur ด้วยปั๊บ ฟึบ ฟึบโอเคใช้ได้ใส่ directional blur effect ปั๊บเข้าไป แล้วก็ปรับอ่าตอนแรกมันเป็นศูนย์ใช่ไหมก็ตั้ง keyframe พอช็อตนี้ก็เอาสักสองร้อยเลยก็ได้อ่าปั๊บ ดูทิศทางว่ามันเบลอได้ไหมโอเคถูกละ ฟึบ อ่าถ้ามันยังมันดูแบบเบลอช้าไปก็ บีบเข้ามาก็ได้ครับอ่า ให้เป็นเฟรมเดียวไปเลย หรือถ้ามันดูมัน slow เราก็ดึงให้มันไปไกลกว่านี้หน่อยก็ได้อ่าประมาณนี้มันจะไวขึ้น โอเคมีช็อตหนึ่งที่ผมจะสอนนะครับก็คือช็อตที่มันเหมือนเป็นชวิงแบบฟันปลาอ่า เราก็มาดูกันว่ามันทำยังไงเนาะก็หาช็อตที่มันใกล้เคียงเนาะอ่ะช็อตนี้ละกันผมขอช็อตนี้นะครับในการทำเนาะผมจะ copy layer ขึ้นมาอ่าแล้วก็ freeze frame time แล้วก็ freeze frame โอเคอันนี้จะเป็นฟันปลาแล้วกันชวิงแบบฟันปลาอ่าฟันปลาผมตั้งชื่อไว้จะได้ไม่งงอ่ะอันนี้ผม freeze frame นะมันจะเป็นภาพนิ่งโอเคจากนั้นผมก็จะทำให้มันมีอยู่ประมาณหกเฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคหกเฟรมผมก็ตัดเลยปั๊บชัวร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเค ตัดเลยชัวร์อ่ะทีนี้ก็ ขยับนี้มาก่อนเรายังไม่ใช้เนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะขยับให้มันใกล้ๆกับฉากสองฉากหนึ่งนะครับ เลยเลยอ่ะประมาณนี้ โอเค ผมจะทำการ masking มัน โอเค แล้วก็ปรับ feather มันนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ถ้ามันขาวไปก็เอาสักยี่สิบก็ได้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จะตั้ง keyframe ประมาณนี้ ก็คือผมจะทำให้มันเนี่ยพุ่งไปครับ ฟึบ พอมันพุ่งไปตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็จากตรงนี้ก็พุ่งไปเงี้ย ฟึบ เป็นฟันไป ฟึบ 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 อะไรประมาณเนี้ย โอเค ก็เดี๋ยวตั้ง keyframe เลย อ่ะ ผมจะเริ่มจากขวาไปซ้ายก่อน โดยการมาที่เฟรมแรกแล้วก็ตั้ง position ปั๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปที่เฟรมสุดท้ายผมก็จะพุ่งไปแบบนี้เลย โอเค แล้วก็ใส่ motion blur ฟึบ อ่ะ มันจะพุ่งไปแบบนี้ ฟึบ ฟึบ โอเค ทีนี้ตัวเหมือนมันตัวมันใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ทำการสเกลก็ได้ครับ ปรับสเกล อันนี้ไม่ต้องตั้ง keyframe ก็ได้ แค่บีบให้มันเล็กลงประมาณนี้ หรือขามันเหมือนชี้ออกมา แล้วก็ mask มันกลับเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ อ่ะ ให้มันหลอกตาหน่อยก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ เหมือนมันงอเข่า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ดูครับ มันจะพุ่งแบบเนี้ย โอเค ฟึบ อ่ะ แล้วก็ใส่ directional blur เข้าไป ปั๊บ แล้วก็ใส่ความเบลอให้กับมัน อ่า แล้วก็ปรับทิศให้มันโอเคกว่านี้ โอเค อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ฟึบ อ่า ถ้ามันยังไม่สวย มันเหมือนเป็นติ่งๆใช่ไหมตรงขา แล้วก็ดึงมันเข้าไปแบบนี้ โอเค อ่า คร่าวๆครับ เรามองไม่เห็นอยู่แล้ว มันไวจัด โอเค เราจะได้แบบนี้ ฟึบ อ่า ทีนี้พอมันพุ่งไปแล้วใช่ไหม ต่อไปก็จะพุ่งจากซ้ายไปขวาเนาะ แล้วก็ copy layer นี้มาเลย แล้วเราก็วางเป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะ อ่า แล้วก็ลบ keyframe position ออก ปั๊บ ทีนี้ก็กลับด้านมัน ไปที่ time เอ้ย ไปที่ transform แล้วก็ horizontal อ่ะ กลับไปละ ทีนี้ก็ตั้งไว้อย่างงี้ เมื่อกี้มันพุ่งไปยังไงนะ อ่า พุ่งจากขวาไปซ้าย เฉียงไปข้างบนเนาะ นี้มันก็ต้องลงมาข้างล่างแบบนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตั้ง keyframe เลย position ปั๊บ ก็ดึงมันลงมาประมาณนี้ โอเค ก็จะได้แบบ ก็จะได้แบบนี้ อ่า อันนี้มันดูเหมือนช้าไป เราต้องดึงให้มันไปไกลๆกว่านี้หน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ฟึบ โอเค ฟึบ ฟึบ อ่า ทีนี้ก็ก๊อปมาอีกอันนึง ก็จะเด้งต่อจากตรงนี้เนาะ แล้วก็จะ เอ้ย ใส่ปรับ layer ผิดอัน โอเคเราจะลบ keyframe ก่อน ปั๊บ อ่า แล้วก็เมื่อกี้มันจบที่ตรงไหนนะอ่าจบที่ตรงนี้นะ อ่าแล้วก็มาแทนที่เลยตัวที่สาม ตรงนี้แล้วก็หมุนขึ้นไปโอเค แล้วก็ปรับ อ่า position ตั้ง keyframe ดึงมันขึ้นไปแบบนี้ปึ๊บ อ่าลอง play ดูครับ อ่าก็จะได้แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ปรับ opacity หน่อยถ้ามันแจ่มไปเนาะอ่าให้มันลางๆหน่อยก็ได้ ปรับ opacity เอาสักเจ็ดสิบ อ่าโอเคมันจะได้แบบบางๆหน่อย โอเคเราจะได้แบบนี้ครับแล้วก็วนลูปอีกทีหนึ่งก็คือ copy layer ทั้งสาม ขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็เรียงเป็นขั้นบันไดแบบนี้โอเคมันก็จะต่อกันนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ละ ฟึบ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 โอเคใช้ได้ครับจากนั้นเราก็เอาทั้งสามฉากนะครับมาประกบกันเนาะก็คือฉากแรกมันจบที่ตรงไหนโอเคจบที่ตรงนี้นะครับ อ่าให้เรานับไปประมาณสี่เฟรมหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคแล้วก็เอาฉากที่สองเข้ามาต่อนะครับ ปึ๊บแบบนี้อ่าจากนั้นก็ ฉากที่สองจบตรงไหนจบตรงนี้อ่านับไปหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคจากนั้นก็เอาฟันปลานะครับ เข้ามาต่อให้ตรงเส้นทำลายแบบนี้โอเคจากนั้นก็ลองเพลย์ดูครับทั้งหมดโอเคก็จะได้ประมาณนี้ ตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะทำกล้องสั่นผมจะกรุ๊ปมันรวมกันก่อนอ่ากรุ๊ปมันพอดีตัว B ผมกดไม่ได้นะผมเลยต้องลากเอา เนี่ยผมเลยต้องลากเอาแบบนี้ปกติกดตัว B ได้ไง อ่า มาที่เฟรมนี้จากนั้นก็ แล้วสุดท้ายอยู่ตรงนี้เนาะกดตัว N ได้เลยปั๊บโอเคแล้วก็จะคลิกขวา trim crop เลย อ่าเราก็จะ crop แบบนี้แล้วก็ไปทำกล้องสั่นกันผมก็จะดึง composition ตัวนี้ลากมาเลยปั๊บ อ่าเปลี่ยนชื่อมันเป็นกล้องสั่น โอเค อ่ะจากนั้นผมจะดึงเอฟเฟกต์นี้เข้ามา slider อันนี้จะเราจะทำ expression นะครับให้มันสั่น slider control พอดีผมไม่มี plugin เนาะอ่ะ ก็ดึงมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น slider หนึ่งแล้วก็ slider สองเนาะจากนั้นก็มาในส่วนของคลิปของเรานะครับกดตัว P position ครับให้กด alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกที่รูปนาฬิกานะครับก็คือรูป keyframe ของเราให้ใส่คำนี้เข้าไป wiggle พิมพ์ตามเลยครับวงเล็บเปิดแล้วก็อ่ะมัน auto ให้ละมันก็จะมีวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะครับจากนั้นให้เอา cursor เนี่ยให้มันอยู่ในกลางวงเล็บนะครับให้เรา parent ตัวเนี้ยม้วนๆเนี่ยไปที่ slider หนึ่งก่อนปั๊บแล้วก็เติม เขาเรียกอะไรลูกน้ำ พอเติมลูกน้ำปุ๊บแล้วก็ไปม้วนอีกทีหนึ่งม้วนไปที่ slider สองปั๊บโอเคทีนี้ก็ ได้ละ อ่าทีนี้เราจะตั้ง keyframe กันนะครับ ผมจะอธิบายก่อน wiggle เนี่ย ไอ้ slider หนึ่งเนี่ยมันคือแบบความถี่เนาะว่ามันสั่นสั่นแรงแค่ไหน ส่วน slider สองเนี่ยมันคือระยะ ของการสั่นก็คือสมมุติผมใส่เลขไปหนึ่งร้อยใช่ไหมมันก็จะกินขอบไปหนึ่งร้อยเนี่ยเวลามันสั่นมันก็จะกินขอบไปหนึ่งร้อยขอบดำก็จะเยอะ ถ้าใส่น้อยขอบดำก็จะน้อยประมาณเนี้ยอ่ะทีนี้เราตั้ง keyframe เลยช็อตที่ผมกระโดดลงมา มันก็จะมีความสั่นเนาะประมาณนี้ตึ้งอ่ะแล้วก็จะตั้ง keyframe ปั๊บ กดตัว U ดู keyframe นะครับโอเค อ่าช่วงนี้สั่นละ ปึ้งโอเค แล้วก็เอาสั่นสัก สิบอ่า ความแรงสิบ กินพื้นที่ไปยี่สิบโอเคก็จะประมาณนี้ โอเคอ่าทีนี้พอจัมพอลงมาปุ๊บมันก็จะหยุดสั่นใช่ไหม เราก็ กด copy keyframe อันเดิมนะครับ แล้วก็ ปรับเป็นศูนย์ก่อน โอเค มันก็จะหยุดสั่นใช่ไหมล่ะอ่า แล้วพอเราจัมปุ๊บอ่าเริ่มสั่นละ ตรงนี้สั่น ผมก็จะ เอาสักสิบ แล้วก็ยี่สิบโอเค อ่าทีนี้ก็สั่น ปึ๊บ อันนี้ก็สั่นอยู่ ปึ๊บ อ่าพอจังหวะเนี้ยไอ้ที่มันฟันปลาเนี่ย ก็คือมันน่าจะแรงขึ้นใช่ไหมผมก็จะปรับให้มันแรงขึ้นก็ตั้ง keyframe แล้วก็จังหวะนี้ก็ปรับเอาสักสามสิบเลยแล้วกันอ่า สามสิบโอเค ที่ลอง play ปุ๊บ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 อ่ามันก็จะสั่นแบบนี้ โอเค ทีนี้มันกินขอบ มันมีขอบดำเข้ามาใช่ไหมให้เราใช้เอฟเฟกต์นี้เข้ามาช่วย motion tile นะครับ ดึงเข้ามา แล้วก็ปรับในส่วนของ output width เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ output height นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค มันก็จะเพิ่มขอบให้เราแล้วก็ปรับเป็น mirror edge แบบนี้ โอเค มันก็จะเนียนขึ้น อ่า แล้วก็ใส่ motion blur หน่อยก็ได้ตรงนี้ โอเค เวลากล้องสั่นมันจะมีความเบลอนิดนึง ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับเอฟเฟกต์ไซตามะนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ